ครับ วันนี้พามาดูในส่วนของการเปลี่ยน fairing นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มัน ไม่ตัดนะไม่ตัดกับสีเดิมนะครับ ก็เลยซื้อมาตัวนี้อยู่ที่300นะครับ รวมส่งแล้วของ Shopee นะฮะ
ของ แท้ยามาฮ่า
ของแท้ YAMAHA เลยนะครับ ดูจากกล่อง
ดูจากถุงกล่อง
<laughs> นะฮะก็แกะออกมาแล้วนะครับ ของแท้เลยแล้วก็สีเงาด้วยนะฮะดูด้านหลังหน่อยเปิดด้านหลังนะฮะ โอเคครับ ก็วิธีเปลี่ยนนะ ผมก็ไม่เคยเปลี่ยนแหละเราก็ ศึกษาจากเขามานะฮะ ก็เลยมาลองทำดูนะครับ แต่ง่ายมากง่ายมากนะฮะเริ่มจากนะครับ ก็ไขน็อตนะฮะตรงนี้นะครับสองฝั่ง นะฮะพอไขน็อตออกนะครับ ในส่วนนี้ นะฮะคือไขไปแล้วแหละ <laughs> แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ นะฮะถ่ายด้วยดึงด้วยอาจจะยากหน่อยแล้วก็ไขน็อตตรงนี้ นะครับ ไขน็อตตรงจุดนี้อีก2อันนะครับเดี๋ยวให้ลูกชายทำการไข นะฮะ ก็ ข้างในก็อย่างว่ารถมันเก่าเนาะ นะครับ ก็ ล้างหน่อยก็ดีนะ <laughs> ผมก็เพิ่งเปิดนะตัวนี้นะครับ ซ่อมง่ายเหมือนกันเนาะหน้ากากอะไรมันเปิดง่าย
อืม ถ้า service ก็แผงคอก็สามารถให้ช่างเขาทำได้เลย ไม่ต้องถอด
อ๋อ
fairing หมดนี่ตรงนี้ฮะส่วนใหญ่จะ คอจะแข็ง ก็สามารถ service ได้ง่ายมาก
ครับ ก็อันนี้คือเราเปลี่ยนนี้ให้ดูนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยมีคนทำ เราก็เลยทำเอง แล้วก็ตัวโช้คนะฮะมันโหลดได้เลยนะดูจากน็อตเห็นไหม
โหลดได้เลยครับ
โหลดได้เลยนะครับ นะฮะทั้งสองฝั่งนะอันนี้คือโหลด แต่งซิ่ง <laughs> เหลือแต่ใส่ชามใหม่ นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดู
มันก็จะมี กิ๊บล็อกตรงนี้ให้งัดขึ้นนะครับนี่เพราะว่าถ้าดึงปุ๊บหักเลยให้ทุกคนดึงขึ้นอย่างเงี้ยตอนใส่เหมือนกันนะครับต้องดูนะครับ เดี๋ยวทำการดึงแล้วก็ระวังตัวนี้หักนะครับ
ตัวล็อก
ตัวล็อกครับ
เพราะว่าถ้าไม่นั่นมันจะไม่แน่นเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าหักไปแล้วมันจะไม่แน่นนะครับ
โอเค
หักแล้วครับ <laughs> หักไหม
ไม่หักนะไม่หัก
ไม่หักนะโอเคฮะโอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนเลย
แต่เกือบ
เราต้องเอากิฟต์นะครับมาด้วยนะเขาไม่แถมให้นะ <laughs> เอากิฟต์มาใส่ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปทั้งสองฝั่งนะฮะ ถ่ายไปด้วยนั่นด้วยมองไม่เห็นใส่ให้ครบนะครับ ครับพอใส่ไปแล้วสวยเลยนะครับเดี๋ยวทำการใส่เข้าไปข้างใน นะฮะ วิธีใส่นะครับเอาด้านนี้ไว้ข้างล่างก่อนเนาะ นะครับ ทั้งสองฝั่ง ระวังตรงนี้เป็นรอยด้วยเนาะ นะฮะ กะถ่ายแค่1 นาทีนะตอนนี้ จะ3 นาทีแล้ว <laughs> นะฮะ ครับเมื่อใส่แล้วนะครับสวยเลยนะครับเดี๋ยวเอารูปเก่าขึ้นเทียบให้ดูนะ สวยงามพระราม 9มาก โอเคครับ คลิปนี้ใส่ง่ายแค่นี้ลองทำดูครับสวัสดีครับ